เออ ผมละ
ไม่ผ่าน
ตาลาย เฮ้ยคุณ เอา คุณ เฮ้ย
ไม่ต้องลงต้องเรียกแล้วมั้ง
เดี๋ยว เขาคือคนสวยของจริง
เธอเดี๋ยวลงจากรถเขาก่อนก็ได้มา เดี๋ยวลงจากรถเขาก่อน
ไม่เป็นไร
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวทำให้ โอเค
สมรักว่าสอง
วอสองผมวอ20คนตบ
ร่วมเลย
ฉลามน่ะแล้วก็มืออยู่ในรถอ่ะนะ
พอดีผมเห็น ชายสองคนกำลังเกียร์รถอยู่บริเวณน็อตทูเปลี่ยน
ไม่เก็บสไปร์แถบตรงนี้
เออ มันยังไม่พอดิ ที่จริงอะดูเก็บหลักฐานไปก่อนกันนะถ้าเกิดเขาไม่มีอาวุธเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะ
หลังเราไม่มีอะไร
สองวแปด
ตรวจเช็คชื่ออะไร เขาคือผู้โชคดีแล้วเนี่ย
เขามีเต่าสี่ตัวนะฉลามห้า
โอ้โห
ชื่อฟล็อกครับ
อุ้ยเยี่ยมไปเลย
เอ็มท็อป
มีเกาะด้วย
มันยึดของในมือไม่ได้เหรอครับ
แล้วสรุปรู้แล้วเหรอเตะออกรถไง
<laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ทำไมมันยึดของในมือไม่ได้ครับ
ก็อย่าไปยึดเดี๋ยวเผื่อเขาถือกุญแจนี่กุญแจมือต้องหามาทุกวันนี้ไม่ได้เอาออกเลยนะ
อ๋อ
โอเค รถเขานะคนเดียวกันมีบินไหม อืมเขามือได้ทันเวลาพอดีอย่างกะรู้ใจเลยอะ คุณอยู่ไหม
ไม่มีบิลค้างครับหมดวันนี้พอดี
อืม โอเคอ่ะเธอเจ๊ส้มรถเขาเลย ไป อยู่ไหมเนี่ย ไหนถ่ายรูปงามๆหน่อยที่
มาก ก็สบายไปได้
อ้าวคุณมาแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
มาทำอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อผมมาขโมยฉลามครับ
อืม
โอ้โห แล้ว ง่วงนอนเหรอรับไหนเหรอ
มันรถมันยางมันติดยางมันติด
เลิกลักเลิกลัก
ยางมันติดเหรอ อืม
เลิกลักเลิกลัก
ยางมันติดอย่างนั้นสินะ โอเคโอเคไป ผมก็เห็นคุณจอดรถผมก็เลยกะว่าจะถามว่ารถเสียหรือไงอะนะ ใช่ไหมแต่ผมเห็นน้องหลามอยู่ในรถคุณพอดี
เดี๋ยวนะผมขึ้นไม่ได้
ขึ้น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  ผมเห็นน้องหลามอยู่ในรถคุณพอดีผมก็เลยแบบ ผมก็อยากช่วยน้องหลามอ่ะเห็นน้องหลามมันหายใจไม่ค่อยออกแล้วนะ อืม โอเคโอเคเดี๋ยวทำคดีให้นะ